ไหร่แล้วครับน้องฝน
ตอนนี้ก็ใกล้จะ6 โมงแล้วอีก10 นาทีนะคะ
ครับก็เรียนเชิญครับจักรยาน
มีข้าวต้ม รองรับท่านอยู่นะคะ ก็ให้ท่าน ได้สอบถามเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ใส่เสื้อสีดำก็ได้ หรือพิธีกรก็ได้ค่ะ เรารับรองท่านด้วยข้าวต้ม
6 โมงนะครับน้องฝนมาด้านนี้จัดระเบียบเอาจักรยานมาเรียงให้แถวหน้าเลยนะครับเราไม่ต้องมัวกันตามเบอร์นะครับท่านที่มีเบอร์ไว้นะครับเป็นขาตั้งของตัวเองเลยนะครับสำหรับจักรยานเสริมอดที่ไม่มีขาตั้งนะครับจักรยานมาจุดปล่อยตัวมาตั้งแถวเป็นระเบียบเลยนะครับ ขอความร่วมมือทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ขออนุญาตจัดระเบียบเตรียมแถวก่อนให้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ครับผม80 หรือ 25 80ขออนุญาตเอาไปจอดประจำที่เลยนะครับประจำจุดเลยนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ร้อยแล้ว โดยจะมอบของที่ระลึกให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีเปิดนะคะ นั่นก็คือหัวหน้าส่วนแล้วก็ผู้ที่กล่าวรายงานผู้กล่าว
นะครับช่วงนี้นะครับสำหรับนี้เป็นระเบียบมากนี่จากที่ไหนน้องฝนไปดูหน่อยดิ
ฟรีดอมนะคะ
ฟรีดอม
เราจะปล่อยตัว 25 กิโลเมตร ระยะสั้นเป็นลำดับถัดไปค่ะสำหรับ
ขวาด้านนอกนะครับเพราะว่าอย่าเพิ่งทาง80 กิโลเมตรไปนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อย
กลุ่มเป็นแก๊งนะคะ ก็เปลี่ยนเสื้อให้ได้ความสวยงามในส่วนของ ขอบพระคุณทุกๆท่าน ขอบพระคุณทุกๆจังหวัด ไม่ว่าท่านจะมาจากร้อยเอ็ดนนท์เพ็ญแสงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสิงห์บุรี หัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติและนักปั่นจักรยาน พร้อมด้วยสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานปั่นจักรยานย้อนรอยเส้นทางประวัติศาสตร์ ประจำปี 2566 อย่างเป็นทางการนะคะ ปีนี้เรามาเริ่มปั่นกันที่วัดพิกุลทองพระอารามหลวง ด้านหลังคือพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ซึ่ง
สำริดกองเงิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ผู้บริหารจังหวัดสิงห์บุรี ผู้บริหารท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสิงห์บุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายสมชายวุฒิชัยกุลนายอำเภอท่าช้าง ในนามของจังหวัดสิงห์บุรี รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านสำริดกองเงิน รองผู้ว่าจังหวัดสิงห์บุรี ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมปั่นย้อนรอยเส้นทางประวัติศาสตร์ จังหวัดสิงห์บุรีประจำปี 2566 ต้นและจุดสิ้นสุดของเส้นทางปั่นจักรยาน เป็นวัดที่มีความสำคัญ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของ พุทธศาสนิกชนชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าหลวงพ่อแพร ซึ่งหลวงพ่อแพรเขมังกโลหรือพระเทพสิงหบุราจารย์เคยเป็นเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งท่านได้พัฒนาด้านศาสนสถานภายในวัดพิกุลทองและส่งเสริมการเรียนเส้นทางท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่จะช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของอำเภอท่าช้างผลไม้พร้อมเสิร์ฟนักปั่นกว่า 1,000 ท่าน รวมถึงหน่วยงานทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนพระนอนขอพรพระนั่งสมหวังพระยืนและตอบโจทย์การท่องเที่ยวใส่ใจสิ่งแวดล้อม แบบคาร์บอนต่ำ
ราชการนะครับผู้เข้าร่วมกิจกรรมที่เคารพนะครับ ด้วยจังหวัดสิงห์บุรีโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสิงห์บุรี ได้รับงบประมาณจากกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน อนุมัติโครงการพัฒนาจังหวัดประจำปี 2566 โครงการพัฒนา ความเชื่อมโยงกิจกรรมท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดให้มีศักยภาพในการแข่งขัน กิจกรรมหลักพัฒนารูปแบบความเชื่อมโยงกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมสุขภาพและแหล่งท่องเที่ยวชุมชนกิจกรรมย่อยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ย้อนรอยเส้นทางประวัติศาสตร์ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสิงห์บุรีจึงได้จัดกิจกรรมปั่นจักรยานย้อนรอยประวัติศาสตร์ไหว้พระนอนขอพรพระนั่งสมหวังพระยืนโดยมีพระสุจังหวัดภาคกลางขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยว สร้างโอกาสและกระจายรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนโดยเฉพาะโดยเริ่มต้นที่วัดพิกุลทองพระอารามหลวง วัดชีปะขาว วัดชัยโยวัดลาหุนและสิ้นสุด วัดพิกุลทองพระอารามหลวง ส่วนเส้นทางที่สองระยะยาวนะครับกำหนด 80 กิโลเมตรเริ่มต้นที่วัดพิกุลทองพระอารามหลวงผ่านฟาร์มตัวอย่างหนองราชวัดประสิทธิ์คุณากร วัดน้ำพึ่งวัดโคสิตารามหลวงพ่อกวย จังหวัดชัยนาทนะครับได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับก็ผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสำริดกองเงินนะครับซึ่งได้รับ เกียรติเป็นประธานในการปั่นครั้งนี้ได้กล่าวเปิดกิจกรรมปั่นจักรยานย้อนรอยเส้นทางประวัติศาสตร์สิงห์บุรีประจำปี 2516 ขอกราบเรียนเชิญ
ในอำเภอท่าช้างท่านสมชายวุฒิชัยกุลนะครับ ท่านสานนท์เพ็ญแสงท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสิงห์บุรี ท่านปัตพงศ์สารบันเกษตรจังหวัดสิงห์บุรี ท่าน วัชรินทร์ พุยสิริ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสิงห์บุรี ท่านนายแพทย์ธีรศักดิ์เด่นดวง รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสิงห์บุรี ท่านพันตำรวจเอกสลาวุธปรีดากรผู้กำกับการสภ.ท่าช้าง ท่านพันตำรวจเอกอิทธิโชติชัยมงคลนอนขอพรพระนั่งสมหวังพระยืนของจังหวัดสิงห์บุรีในวันนี้นะครับ จังหวัดสิงห์บุรีเป็นเมือง ที่มีความยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ที่ผ่านมานะครับโดยมีอดีตอย่างยาวนานมีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ เช่นอุทยานวีรชนค่ายบางระจัน ซึ่งเป็นที่ตั้งของค่ายบางระจัน ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายซึ่งได้ทำการต่อสู้กับ พม่ารามันมาเมื่อครั้งในอดีต200 กว่าปีแล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมีวัดสำคัญสำคัญอีกหลายแห่งเช่นวัดพระนอนจักรศรีวรวิหาร ซึ่งมีพระพุทธไสย เป็นลมแล้ว คือวัดพระโชติการามซึ่งเป็นวัดเก่าแก่คู่เมืองสิงห์บุรีเป็นที่ประดิษฐานพระยืนนะฮะคู่ เป็นที่ประดิษฐานพระยืนคู่แห่งเดียวในประเทศไทย มีนามว่าหลวงพ่อทรัพย์หลวงพ่อในการให้ความร่วมมือจัดกิจกรรมในครั้งนี้ และขอขอบคุณผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ที่กรุณาให้กันและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ได้โปรดตลอดจนพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้โปรดจงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านได้ประสบความปลอดภัยถึงที่หมายนะครับโดยสวัสดิภาพประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคลประกอบกิจการงานในทางที่ดี
พระอารามหลวงครับ ไปที่ฟาร์มตัวอย่างหนองลาดนะครับ แล้วก็ไปวัดประสิทธิ์คุณากร
เราจะมีแต่ลมสองหัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาลตำบลถอนสมอขอบพระคุณมากๆเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็เท่มากๆเลย นักปั่นนี่เท่มากๆเลยนะ
โอ้ไม่ต้องห่วงแต่นั้น
เดี๋ยวรอ 80 กิโลเมตรไปสักระยะหนึ่งเราถึงจะปล่อยเดี๋ยวเราจะเริ่มนับถอยหลังปล่อยตัว อ่า โอ้ค่อยๆไปนะคะ
ทุกท่านนะครับถ้าเกิดปัญหาใดๆนะครับ ก็เรียก1669ให้เรารอ standby อยู่ตลอดนะครับ
ของที่ระลึกบนเวที อีกครั้งหนึ่งขอเรียนเชิญกลับสู่เวทีหลังจากที่ปล่อยตัวจักรยานแล้วนะคะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณบริษัท สารฟ้านะจำกัดนะครับบริษัทออกไนนะครับ วันนี้ก็มาได้เตรียมกิจกรรมดีๆให้กับชาวสิงห์บุรีแล้วก็
น่ารักจังเลย
วันนี้ขอบคุณการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสิงห์บุรีเป็นอย่างสูงนะครับจัดกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ มาจากจังหวัดลพบุรีนะคะ สวปั่น แล้วก็วันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ตรงนี้นะครับ1 2 3อีกรูปนะครับ1 2 3
อยากให้เห็นภาพมันใหญ่ด้วยนะครับ
โอเคครับ
วัดพิกุลทองนะคะ
โอเคครับ
เรียนเชิญ ขอบคุณค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง